บ้านเงียบสงัด แสงจันทร์ลอดผ่านผ้าม่านบางๆ ลมกลางคืนพัดเอื่อย เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน แม่ตื่นขึ้นมากะทันหัน เสียงบางอย่างดังมาจากห้องข้างล่าง เสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงกระซิบ แม่ขมวดคิ้ว พ่อกลับมาแล้วหรือ หรือว่าเป็นขโมย เท้าเปลือยเปล่าก้าวลงจากเตียง พื้นไม้เย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า หัวใจเต้นแรง เธอเดินลงบันไดอย่างเงียบเชียบ เงาสองร่างเคลื่อนไหวในห้องรับแขก แม่หยุดยืนที่มุมมืด เสียงลมหายใจหนักหน่วง มือของใครบางคนลูบไล้ไปบนผิวเนื้อ แม่กลั้นหายใจ แสงจากโคมไฟสลัวเผยให้เห็นใบหน้าทั้งสอง ลูกสาวของเธอ และชายแปลกหน้า ร่างกายแนบชิด มือสอดประสาน ดวงตาหลับพริ้ม แม่เบิกตากว้าง ในอกสั่นสะท้าน เธอไม่ควรเห็นสิ่งนี้ มันผิดปกติ ผิดธรรมชาติ เสียงลมหายใจแม่สั่นเครือ ลูกสาวลืมตาขึ้น ดวงตาสบกัน ความตกใจฉายชัดบนใบหน้าของเธอ ชายคนนั้นหันขวับ แววตาดุดัน แม่ถอยหลังไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นโครมคราม มือสั่นเทา ริมฝีปากแห้งผาก เธอพยายามเปล่งเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลูกสาวขยับปาก แม่ เสียงสั่นเครือ ชายคนนั้นขยับตัว ก้าวเข้ามาใกล้ แววตาแข็งกร้าว มือกำแน่น บรรยากาศเย็นเยียบ เงามืดกลืนกินห้องทั้งห้อง แม่รู้สึกถึงอันตราย เธอต้องหนี แต่ขาแข็งทื่อ ชายคนนั้นเอื้อมมือไปหยิบบางอย่างจากโต๊ะ วาววับใต้แสงไฟ คมกริบ มือสั่นไหว แม่เบิกตากว้าง เสียงลมหายใจติดขัด เธอรู้แล้ว คืนนี้จะไม่มีใครได้ออกไปจากที่นี่ ใบมีดสะท้อนแสงจันทร์ เย็นเยียบ คมกริบ แม่ก้าวถอยหลัง แผ่นหลังชนเข้ากับผนัง หัวใจเต้นกระหน่ำ ขาสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ อย่าทำอะไรแม่ เสียงลูกสาวสั่นเครือ ชายคนนั้นไม่ตอบ มือกำมีดแน่น ก้าวเข้ามาใกล้ เงาดำมืดปกคลุมใบหน้า แววตาน่าหวาดหวั่น แม่พยายามหาทางหนี สายตาสอดส่ายไปทั่วห้อง ไม่มีทางออก ไม่มีที่ซ่อน ลูกสาวยืนขวางระหว่างแม่กับชายคนนั้น เธอสั่นไปทั้งตัว ปล่อยแม่ไปเถอะ เสียงเธอเบาหวิว ดวงตาอ้อนวอน แต่ไม่มีความลังเลในสายตาของเขา มือที่ถือมีดยกขึ้นช้าๆ แม่เบิกตากว้าง ร่างกายแข็งค้าง ลมหายใจขาดห้วง ลูกสาวหันกลับมา น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอขยับปาก เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงไม่อาจเล็ดลอดออกมา ชายคนนั้นขยับตัว มีดในมือพุ่งเข้าใกล้ แม่หลับตาแน่น ลมเย็นพัดผ่านผิวกาย เสียงกรีดร้องก้องสะท้อนในห้องมืด เลือดกระเซ็นเต็มพื้นไม้ กลิ่นคาวคลุ้งไปทั่ว ทุกอย่างเงียบลง แม่ค่อยๆ ลืมตา ร่างหนึ่งล้มลงตรงหน้าเธอ ร่างนั้นนอนแน่นิ่งบนพื้น เลือดสีแดงฉานไหลนอง มือยังคงกำมีดแน่น ดวงตาเบิกโพลง ไร้แววชีวิต แม่ตัวสั่น เสียงหอบหายใจดังสะท้อนในความเงียบ เธอมองไปที่ลูกสาว มือของเธอเปื้อนเลือด เธอยืนแข็งค้าง ริมฝีปากสั่นระริก ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ แม่มองสลับระหว่างร่างไร้วิญญาณกับลูกสาว หัวใจเต้นโครมคราม แม่ เสียงแผ่วเบา ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แม่กระพริบตา ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกสาวก้มลงมองมือของตัวเอง เลือดยังคงไหลจากปลายมีด เธอหอบหายใจ มือเริ่มสั่น แม่ก้าวเข้าไปใกล้ ลูก เสียงเธอเบาหวิว มือยื่นออกไปหา แต่ลูกสาวก้าวถอยหลัง น้ำตาหยดลงบนพื้น เธอส่ายหน้า ริมฝีปากสั่นระริก หนูไม่ได้ตั้งใจ เธอพึมพำ แม่มองเธอด้วยความเจ็บปวด ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เธอรู้แค่ว่าตอนนี้มีคนตายอยู่ตรงหน้า และมือของลูกสาวเธอเปื้อนเลือด แม่กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กต๊อก แต่ในหัวของเธอมีเพียงความเงียบงัน เธอค่อยๆก้มลงมองร่างที่นอนแน่นิ่ง กลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้ง อุ่น ฉุนจนแทบสำลัก แม่สูดลมหายใจเข้า สายตากลับไปจับจ้องลูกสาว เธอยืนตัวแข็ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา มือยังคงกำมีดแน่น สั่นระริก แม่ขยับเข้าไปใกล้ เสียงฝีเท้าดังสะท้อนในห้องที่เงียบงัน ลูกสาวสะดุ้งถอยหลังทันที เธอส่ายหน้า เหมือนพยายามปฏิเสธบางอย่าง แม่ เสียงเธอสั่น ริมฝีปากแห้งผาก เธอก้มมองมือตัวเอง เลือดยังอาบเต็มนิ้ว เธอปล่อยมีดหล่นลงพื้น เสียงกระทบไม้ดังสะท้อน แม่สูดหายใจเข้า พยายามตั้งสติ เธอต้องทำอะไรสักอย่าง แต่สมองกลับว่างเปล่า เสียงไซเรนรถตำรวจดังแว่วมาแต่ไกล หัวใจแม่กระตุกวูบ ดวงตาเบิกกว้าง ลูกสาวก็ได้ยิน เธอหันขวับมองแม่ แววตาตื่นตระหนก แม่ เสียงเธอขาดห้วง แม่รู้ว่าต้องเลือก เลือกระหว่างความจริง หรือความรักที่มีต่อลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอ เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามา แสงไฟวูบวาบสะท้อนผ่านหน้าต่าง แม่หันไปมองร่างที่แน่นิ่งบนพื้น เลือดยังคงไหลซึมออกมาช้าๆ กลิ่นฉุนลอยคลุ้ง มือของเธอสั่น หัวใจเต้นแรง ลูกสาวยังยืนนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่สูดลมหายใจลึก เธอต้องตัดสินใจตอนนี้ เธอมองไปรอบๆ สายตาหยุดอยู่ที่มีดเปื้อนเลือดบนพื้น นิ้วมือของลูกสาวยังคงมีรอยแดงติดอยู่ แม่รู้ดี ถ้าตำรวจเข้ามาเห็นแบบนี้ ทุกอย่างจะจบลง เธอหันไปสบตาลูกสาว ดวงตาสั่นระริก มือยื่นออกไปหา ลูกสาวสะดุ้งถอยหลัง หนูไม่ได้ตั้งใจ เสียงเธอแผ่วเบา แม่ส่ายหน้า เธอไม่สนว่าอะไรคือความจริงอีกแล้ว เธอรู้เพียงอย่างเดียว เธอต้องปกป้องลูก เธอก้าวไปหยิบมีดขึ้นมา กำมันแน่นในมือ ลมหายใจหนักอึ้ง ลูกสาวเบิกตากว้าง แม่ เสียงเธอสั่นเครือ แม่มองหน้าเธอ ก่อนจะหันไปมองร่างไร้วิญญาณบนพื้นอีกครั้ง เสียงฝีเท้าดังมาจากหน้าบ้าน เธอรู้ว่าไม่มีเวลาแล้ว เธอสูดหายใจเข้าลึก ตัดสินใจได้แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะเป็นคนแบกรับมันเอง เสียงเคาะประตูดังขึ้น หนักแน่น ก้องสะท้อนในความเงียบของบ้าน แม่กำมีดแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ลูกสาวยืนนิ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เสียงจากข้างนอกดังขึ้น ตำรวจ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ หัวใจแม่เต้นโครมคราม เธอรู้ดีว่าถ้าเปิดประตู พวกเขาจะพบร่างนั้น พบเลือดที่เปื้อนอยู่ทุกที่ และพบความจริงทั้งหมด เธอหันไปมองลูกสาว เธอสั่นไปทั้งตัว ริมฝีปากเม้มแน่น ดวงตาว่างเปล่า แม่สูดลมหายใจเข้า รู้ดีว่าเธอต้องทำอะไร เธอปล่อยมีดลงกับพื้น เสียงโลหะกระทบไม้ดังก้อง เธอก้าวเข้าไปหาลูกสาว ยื่นมือไปจับมือที่เย็นเฉียบของเธอ บีบแน่น ดวงตาสบกัน ลูกสาวส่ายหน้าเบาๆ แม่ เสียงเธอขาดห้วง แม่ยิ้มจางๆ ดวงตาสั่นไหว เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม เปิดประตูเดี๋ยวนี้ แม่สูดลมหายใจเข้าลึก เธอรู้ดีว่านี่คือวินาทีสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แม่ปล่อยมือจากลูกสาวช้าๆ เธอหันไปมองประตู เสียงเคาะยังดังต่อเนื่อง หนักแน่น กดดัน ลูกสาวยืนนิ่งน้ำตายังคงไหลอาบแก้ม มือเธอกำแน่นสั่นระริก แม่ เราจะทำยังไง เสียงเธอแผ่วเบา แม่ไม่ตอบ เธอหันกลับไปมองร่างที่นอนแน่นิ่งบนพื้นอีกครั้ง เลือดยังคงไหลซึมออกมาช้าๆ กลิ่นฉุนลอยคลุ้ง เวลาของเธอหมดลงแล้ว เธอรู้ว่าไม่มีทางหนี เธอสูดลมหายใจเข้าลึก มือของเธอยังเปื้อนเลือด เธอมองมันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะย่อตัวลง เอื้อมมือไปหยิบมีดขึ้นมาอีกครั้ง ใบมีดเย็นเยียบในมือของเธอ ลูกสาวเบิกตากว้าง แม่ ไม่ เธอพยายามเข้ามาห้าม แต่แม่กลับยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้า เธอยกมีดขึ้นช้าๆ แล้วกดปลายคมลงบนฝ่ามือตัวเอง ลากผ่านผิวหนังจนเลือดไหลซึมออกมา ลูกสาวตกใจถอยหลังไปหนึ่งก้าว แม่หอบหายใจมือสั่นเทา เธอปล่อยมีดตกลงพื้นอีกครั้ง ก่อนจะยันตัวเองขึ้นยืน เสียงล็อกประตูถูกปลดออก เธอหันไปมองลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ต้องพูดอะไรนะ เสียงเธอเบาแต่หนักแน่น ลูกสาวเม้มริมฝีปากแน่นน้ำตาคลอ แม่สูดหายใจเฮือกสุดท้าย แล้วเอื้อมมือไปเปิดประตู แสงไฟจากภายนอกสาดเข้ามา เงาของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนยืนอยู่หน้าประตู ดวงตาของพวกเขาจับจ้องมาที่เธอทันที แม่ก้าวออกไปหนึ่งก้าว มือเปื้อนเลือดของเธอยกขึ้นช้าๆ ฉันเป็นคนฆ่าเขาเอง เสียงเธอราบเรียบ ไม่มีความลังเล ลูกสาวเบิกตากว้าง ริมฝีปากสั่นระริก แต่เธอไม่พูดอะไร เจ้าหน้าที่กรูกันเข้ามา แม่รู้สึกถึงแรงกดบนข้อมือ กุญแจมือเย็นเฉียบล็อกแน่น เธอไม่ขัดขืน เธอหันไปมองลูกสาวอีกครั้ง ดวงตาทั้งคู่สบกัน เธอเห็นน้ำตาของลูก เธอเห็นความเจ็บปวด แต่เธอก็เห็นว่าเธอได้ปกป้องลูกของเธอแล้ว ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม แม่ถูกดันออกไปจากบ้าน อากาศเย็นยะเยือกกระทบผิว เสียงไซเรนดังก้องอยู่รอบตัว แสงไฟสาดกระทบใบหน้าของเธอ แต่เธอไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้าง เธอหันกลับไปมองลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย เธอยืนอยู่ที่เดิม ร่างสั่นเทา มือกำแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่เธอไม่พูดอะไร แม่รู้ว่าเธออยากจะตะโกน อยากจะปฏิเสธ อยากจะบอกความจริง แต่เธอเลือกที่จะเงียบ เจ้าหน้าที่กระชากแม่ไปที่รถตำรวจ เธอไม่ขัดขืน เธอปล่อยให้ตัวเองถูกผลักเข้าไปในเบาะหลัง ประตูปิดลง เสียงดังก้องในความเงียบ แม่พิงหลังกับเบาะ ดวงตาจ้องมองตรงไปข้างหน้า ใบหน้าของชายที่ตายไปแล้วผุดขึ้นมาในความคิด ภาพเลือดที่ไหลนองพื้น เสียงกรีดร้องของลูกสาว กลิ่นคาวเลือดที่ยังติดปลายจมูก เธอรู้ว่าภาพเหล่านี้จะตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต รถตำรวจเคลื่อนตัวออกไปช้าๆ เธอเหลือบมองกระจกข้าง เห็นบ้านของเธอค่อยๆไกลออกไป ลูกสาวยังคงยืนนิ่งที่หน้าประตู ร่างของเธอดูเล็กและเปราะบางกว่าที่เคยเป็น แม่รู้ดีว่าเธอจะต้องอยู่กับบาดแผลนี้ไปตลอดชีวิต แต่เธอไม่เสียใจ เธอเลือกแล้ว เธอจะเป็นคนรับผิดแทน ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร เธอยอมทุกอย่าง เพื่อปกป้องลูกของเธอ เสียงเครื่องยนต์รถตำรวจดังครางต่ำ แม่ยังคงนั่งนิ่ง สายตาจ้องออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟจากเสาไฟข้างทางส่องสลับวูบวาบ เธอรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว เธอรู้ดีว่าเธอกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน สถานีตำรวจ ห้องสอบสวน ห้องขัง และในที่สุดศาลที่ตัดสินชะตากรรมของเธอ แต่เธอไม่หวั่นไหว เธอทำในสิ่งที่ควรทำแล้ว เสียงวิทยุในรถตำรวจดังแทรกความเงียบ หน่วย 45 รายงานมีเหตุฆาตกรรมที่บ้านหมายเลข 27 ผู้ต้องสงสัยรับสารภาพณจุดเกิดเหตุกำลังนำตัวเข้าสถานี คำว่าผู้ต้องสงสัยกระแทกเข้าหัวใจของแม่ เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้ต้องสงสัย เธอเป็นคนรับผิดแทนทั้งหมด เธอเลือกเอง มือที่ถูกใส่กุญแจมือกำแน่น เลือดที่แห้งติดปลายนิ้วยังคงทิ้งร่องรอย เธอหันไปมองเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่งข้างหน้า ฉันขอพูดกับลูกสาวฉันได้ไหม เสียงของเธอแหบพร่า เจ้าหน้าที่หันมามอง ดวงตาของเขาเย็นชา รอให้ถึงสถานีก่อนแล้วค่อยว่ากัน แม่พยักหน้าช้าๆ เธอไม่อ้อนวอน ไม่โวยวาย เธอรู้ว่าตอนนี้เธอไม่มีสิทธิ์ร้องขออะไรทั้งนั้น เธอเหลือบตามองนาฬิกาบนแผงหน้าปัด เวลาเดินผ่านไปอย่างเชื่องช้า แต่สำหรับเธอ ทุกวินาทีที่ผ่านไป มันกำลังพาเธอไปสู่จุดจบที่เธอหลีกเลี่ยงไม่ได้ เธอหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึก หวังเพียงอย่างเดียวว่า ลูกสาวของเธอ รถตำรวจเคลื่อนตัวเข้าสู่ลานจอดหน้าสถานี เสียงเบรกดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ไฟนีออนสีขาวเย็นเยียบสะท้อนผ่านกระจก แม่ลืมตาขึ้น เธอเห็นเจ้าหน้าที่สองสามคนยืนรออยู่ตรงประตูทางเข้า สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอ เธอรู้ว่าพวกเขาคิดยังไง เธอคือฆาตกร คือผู้ต้องหา คือคนที่ฆ่าชายคนนั้นอย่างเลือดเย็น ไม่มีใครรู้ความจริง และเธอไม่มีวันพูด ประตูรถถูกเปิดออก อากาศเย็นกระทบผิว มือของเธอถูกกระชากให้ลุกขึ้น กุญแจมือบีบรัดแน่นขึ้นเมื่อเธอขยับตัว เธอก้าวลงจากรถ ฝีเท้ากระทบพื้นคอนกรีต เสียงสะท้อนในความเงียบ เธอเงยหน้ามองสถานีตำรวจตรงหน้า มันดูใหญ่โต น่ากลัว และเป็นสถานที่ที่เธออาจไม่มีวันได้ออกไปอีก เธอสูดหายใจลึก ยอมรับชะตากรรม เธอถูกพาเข้าไปในอาคาร แสงไฟส่องกระทบดวงตาจนแสบ เธอถูกดันให้ไปนั่งที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง ตรงข้ามกับเจ้าหน้าที่สอบสวน ชายวัยกลางคนที่ดูเคร่งขรึมจ้องมองเธอ นิ้วเคาะโต๊ะเบาๆ คุณบอกว่าเป็นคนฆ่าใช่ไหม เสียงเขานุ่มแต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน แม่สบตาเขา แล้วพยักหน้าช้าๆ ใช่ เสียงของเธอราบเรียบ ไม่มีความลังเล เจ้าหน้าที่จ้องเธออยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเปิดแฟ้มบนโต๊ะ ภาพถ่ายศพถูกวางตรงหน้าเธอ เลือดเจิ่งนอง ใบหน้าของชายคนนั้นซีดขาว ดวงตาเบิกโพลงไร้ชีวิต แม่มองมันนิ่ง ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ คุณแทงเขากี่ครั้ง เสียงเย็นเยียบ แม่เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบช้าๆ ฉันจำไม่ได้ เจ้าหน้าที่ขมวดคิ้ว ทำไมต้องฆ่าเขา แม่เม้มปากแน่น หัวใจเต้นแรง แต่เธอสูดลมหายใจเข้า เงยหน้ามองเขา สบตานิ่ง ก่อนจะเอ่ยออกมาเบาๆ เพราะฉันต้องทำ เจ้าหน้าที่จ้องเธอไม่วางตา ห้องทั้งห้องเงียบงัน เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กต๊อก แม่รู้ว่าตอนนี้ อนาคตของเธอถูกตัดสินแล้ว ไม่มีทางหันหลังกลับ จะมีชีวิตที่ดีกว่าเธอจากนี้ไป เจ้าหน้าที่จ้องมองแม่อยู่ครู่หนึ่ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่แม่ไม่ได้พูดอะไรอีก เธอเพียงแค่นั่งนิ่ง ราวกับทุกอย่างจบลงไปแล้วในใจของเธอ เธอรู้ว่าไม่มีเหตุผลอะไรให้เธอต้องอธิบาย เพราะไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร เธอเลือกที่จะรับผิดแทนลูกแล้ว พาเธอไปขังไว้ก่อน เสียงของเจ้าหน้าที่สั่งการ แม่ถูกดึงให้ลุกขึ้น เธอปล่อยให้พวกเขานำตัวเธอออกจากห้องสอบสวน เดินผ่านทางเดินยาวของสถานีตำรวจ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นสะท้อนก้อง เธอถูกพาเข้าไปในห้องขัง ประตูเหล็กถูกเลื่อนปิด เสียงดังแกรกก้องสะท้อนในโสตประสาทของเธอ เธอทรุดตัวลงนั่งบนเตียงแข็งๆ หลับตาลง สูดลมหายใจลึก เธอไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เธอไม่รู้ว่าชีวิตเธอจะลงเอยแบบไหน แต่สิ่งเดียวที่เธอหวัง คือให้ลูกสาวของเธอได้ใช้ชีวิตต่อไป เธอขอเพียงแค่นั้น แม้ว่าค่ำคืนนี้ เธอจะต้องอยู่เพียงลำพังในห้องขังเย็นเยียบนี้ก็ตาม เธอลืมตาขึ้น จ้องมองแสงไฟสีส้มจากหลอดนีออนบนเพดาน แล้วค่อยๆหลับตาลงอีกครั้ง ปล่อยให้ทุกอย่างจบลงที่ตรงนี้ สำหรับเธอแล้ว นี่คือราคาของความรักที่เธอยอมจ่ายด้วยทั้งชีวิตของเธอเอง